มื้อนี้เฮ็ดหลังได้แน่มื้อนี้พ่อแก้วเฮ็ดจักหลัง
มีเรือนน้องไม้เรือนน้องสุทอง เรือนน้องจ้อย สามคนช่วยงาน
สามกลุ่ม
สามกลุ่ม
แบ่งทีมงานเป็นสามกลุ่มบ่มื้อนี้ อ๋อ
น้องสุทองเทคาน
เฮือนน้องถ้วยกำลังเทคาน เฮือนน้องจ้อยสาเหตุได้มื้อนี้
น้องจ้อย ไล่ปรับพื้น
อ๋อ
พื้นมาสีเทพื้น
สิเทมื้อนี้เลยบ่เฮือนน้องจ้อยนี่
มืออาจจะได้เท
มื้ออื่น โอ้
รถแบบนี้รถ
เฮ้อ รถไผอะดิป้าบ่ได้มาหามื้อเดียวพ่อแก้วออกรถใหม่เลยนี่เนาะ
โมโห เจ้าเวอร์อะไรข่อย
ป้ารถเจ้าบ่นี่ฮะ
ดูแม่
นะหากระปั๊บห้องนอนบ่
ก็นอนแล้ว
ห้องนอนแล้วเรียบร้อยเนาะ เลยพี่น้องเอ้ย ยันน้ำมาน้ำอีกบ่ได้มาเลยบ่บัดนี้เทเลยบัดนี้เนาะ
สีน้ำใส่เปียกเทเลย
โอ้
มามันก็ หามืออีกแล้วจะเข้ามาเหยียบได้
เออ ท้ายละหามื้อเนาะอย่าไปถิดอีกก็จัก
นะ
เด้อไปก็เด้อ
โอ้ย โอ้นี่ก็ปรับเรียบร้อยแล้วเนาะ
ของอยู่
เทแล้วก็เฮ็ดหยังต่อไปบัดนี้พ่อแก้ว
โบก
เทแล้วก็โบกเลย
โบกโบกแล้วก็สาบ
อ๋อ ฮะอันเดียวกันละว่าโบกกับสาบ
โบกก็สาบเดียวกันบ่
เออ เฮ้ยบ่แม่นแล้วจะว่าอันนี้เนาะ
ข้างในโบกข้างนอกสาบ
โอ้
เนาะ
<laughs>
เจ้ามือเจ้าโบกนี่จะ
ฮะ
พนันเจ้ามือ
เดี๋ยวพนันอีกเลย
พนันอีกแล้ว
โอ้ยส่วนแต่พนันเนาะข้อยกินบ่ได้เด้แนวเย็น ข้อยบ่กินได้แนวเย็นเนาะ
กินน้ำมัน
เออ
เฮ็ดหยัง
กินนั่นหมูกระทอกกระทะผู้ใดพนันบัดนี้ <laughs> พนันหยังแหละพนันหมูกระทะบ่
หมูกระทะ หมูกระทะเนาะน้องจ้อย
<laughs> นะพี่น้องเนาะ เปิดภาพขึ้นมาก็ เห็นพ่อแก้วเลยอันนี้เนาะ สบายดีเด้อพ่อแก้วเด้อ
สบายดี
โอ้จังได มาทางใดนี่
เรียกงานนั่นแหละ บ่ค่อยเบิ่งพี่ ค่อยใกล้หลายจะแต่เพิ่นดึกค้อนใส่
อ่า
เพิ่นว่าคุมเพิ่น
โอ้เลยมายืนเบิ่งใกล้ๆได้ยินอยู่บ่คือลมแถวนี้เนาะ
มันไกล
ลมแฮงแถวอ่ะ
ๆลมแห้งแน่มื้อนี้
ขี่รถมาก็
รีบ
เกือบชั่วโมงเมื่อกี้นี่ ขี่มาฮะ
เป็นยังไวบ่
ฮะช้าแล้วเนาะมาตั้งแต่9
บ่
โมงตอนนี้จักโมงเลย10
ลม
โมงปลาย มาแต่9 โมงปลาย ลมแฮงคอยมา เมื่อวานนี่ก็บ่ได้มาเบิดมื้อวานนี่เนาะเป็นไดมื้อนี้
ไป ฮะ
มื้อนี้เฮ็ดหลังได้แน่มื้อนี้พ่อแก้วเฮ็ดจักหลัง
มีเรือนน้องไม้เรือนน้องสุทอง เรือนน้องจ้อย สามคนช่วยงาน
สามกลุ่ม
สามกลุ่ม
แบ่งทีมงานเป็นสามกลุ่มบ่มื้อนี้ อ๋อ
น้องเทคาน
เฮือนน้องถ้วยกำลังเทคาน เฮือนน้องจ้อยสาเหตุแล้วมื้อนี้
น้องจ้อย ไล่ปรับพื้น
อ๋อ
พื้นไปสีเทพื้น
สิเทมื้อนี้เลยบ่เฮือนน้องจ้อยนี่
มืออาจจะได้เท
มื้ออื่น โอ้
เขาเล่นปรับพื้นเลยเอาทรายขึ้น
โดยเฮือนน้องหล่าได้สายังบ่ได้เฮ็ดบ่
เลยน้องหลา โจก่อน
โจะไปอีก
โจไป ตัวอย่างหนึ่งเบา คิดมากเหนือ
โอ้เขาว่าจิตเพิ่นขึ้นไปเหนือ
โดย
โอ
ไปเหนือไป้โปนว่า ไปเมืองนองหมดแล้ว
โดยเพิ่นไปมื้อนี้บ่เพิ่นไปนี่
โดยเริ่มไปมื้อนี้ เวียงก็ไป
โอ้ยลมแฮงเลยพี่น้องไอ้เนาะ
ว่าบ่เวียงบ่ได้เข้ามาบัดนี้
โอ้บ่เวียงก็ไปนำ
ไปน้ำไป
โอ้ เป็นหยังจะสิปิวเลย โพดโพว่าลมพี่น้องไอ้เนาะ
ตั้งกล้องบ่ได้ดอก
มีแต่ได้จับเอาแล้วมื้อนี้มือ
ตั้งคกแน่กล้อง
บ่เวียงก็ไปนำเพิ่นพร้อม
โดย
โอ้
ชวนกันไปวานนี่
เพิ่นสิไปจักมื้อนะพ่อแก้ว
3 มื้อ นอน 2 คืน
3 มื้อ 3 มื้อ2คืน
โดย
โอ้ ไปกับทีมงานเขาบ่แซนยังครับบ่
ทีมงานบ่เซนต้า
เอ อ
เป็นเปลี่ยนทีมงานใหม่ได้บ่เวียง
เออชาวไปเขาบอกโอลี่หรือบ่แบบนี้เนาะ
อย่า
<laughs> เออ โอ้คักกะฮู้ได้เนาะเอาเพิ่นขึ้นไปเหนือ
แต่เชียร์กับเจ้าแล้วยังไปผู้เดียวตะกี้ก็ไปกับ
เออ
บ่าวสุชิต
<laughs> ไปนำกันอยู่มาถ่ายบ่อนเดียวกันอันนี้กันเนาะ
เดี๋ยวมากันอีกบ่
บ่ได้มาคนละเทื่อซื่อ มาคนละเทื่อแต่มาถ่ายบ่อนเดียวกัน
เจ้าย่านลมบ่
ฮะ
บ่ลมบ่
ย่านก็เฮ็ดได้ซะเนาะ
ว่า คือรถกูบ่เอารถแบบนี้รถ
ฮะ รถไผอะดิป้าบ่ได้มาหามื้อเดียวพอแก้วเอารถใหม่เลยนี่เนาะ
บ่ฮู้ เจ้าเวอร์แล้วข่อย
ป้ารถเจ้าบ่นี่ฮะ
บ่แม่นบ่แม่น
ฮะ ว้าวไปรถไผซะคือว่าจอดอยู่พี่
ข่อยก็บ่ฮู้ว่าแล้วข่อยถามเจ้าว่ารถไผ
ฮะ
เอายังว่ารถไผ
เอาแล้วบาดนี้เนาะ
รถตุชิตคือบ่แม่นคันนี้
รถตุซิดคือกระบะเนาะ
นี่
รถไผซะ
บ่ฮู้
ไผขี่มาจะบ่เห็นบ่ตอนมันขี่มา
บ่ฮู้
อ้าวสั่งเว้าแท้บัดนี้เนาะรถเขาในบ้านไปจัก
ข่อยเว้าแต่เทคานนี่ คานอยู่กับน้องเตทองเดี๋ยวเทคานเรียนน้องป้าไปเห็นรถจอดเลิกแล้วรถไผ
เออ
เป็นว่าเจ้ารถเจ้าได้บ่แม่น
เด้รถข่อยนี่นะเจ้าจับเจอแล้วรถข่อย
นี่
<laughs> รถไผซะเนาะ
จ้า
รถสร้างพุทธบ่ รถคนงานเจ้าบ่จัก
เจ้าแม่นบ่จัก หรือว่าผู้ถือกล้องอยู่เทิงบ่
ไผถือกล่องอยู่เทิง
โอ้ไปมา ตุชิตบ่ตุชิตก็บ่แม่น
แม่นบ่ ตุสิเจ้าขี่รถจักรบ่มามื้อนี้ รถเราไปใช้ซะ
ที่ บ่
อ้าวสร้างเว้าแท้บัดนี้เนาะ
เห็นแต่รถคันนี้จอดอยู่จังรถไฟ บ่แม่นรถไฟกับรถไฟละ
รถเจ้าว้าโธ่
ได้เด้เนาะ
ได้อยู่บ่
ไปทุกอยู่เนาะ
เออ
ลมบ่พัดเนาะ
<laughs> แม่น เอ้าพี่น้องเนาะเว้าหยอกเว้าหัวกันซื่อๆ <laughs> ไปบัดนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งทางนอกประเทศเวียกก่อนบัดนี้ซะเนาะ เออ บ่แก้วคุ้มรังได้มื้อนี่
อยู่มาสามหลัง
คุ้มเบิดสามเลย
เออที่เขาเรือนน้องเดินน้องจ้อย
ไปจ้ะไปนำกันเลยซะเนาะไปอัปเดตที่น้องจ้อยให้เบิ่งก่อนซะพี่น้องเนาะ
โอ้ ไป รู้เจ้าไปใกล้เด้อ
ฮะ
ว่าจะไปใกล้เด้อเรือนน้องหมายมีระเบิดเลยปึ๊บปึ๊บเลย
แล้วจังอัปเดตให้เบิ่งเทื่อละหลังพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปเบิ่งไป
โดยไป
เบิ่งกันน้อง
น้องจ้อยก่อนบ่โดยไป
จ้อยกันเนาะ
เนาะ
เจ็บปวดแตก
ไผมาทุบอยู่นี่
เจ้าแล้วมันอยู่นี่
เอ้ย เอาพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นเปิดกราบทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทย ก็อยู่ทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็พบพ้อกันอีกแล้วกับช่อง YouTube น้องผัดไซ Channel พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันตอนนี้ก็อยู่ทางบ้านทางซาน ของ ทีมงานพ่อแก้วเพิ่นพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะ ฮะ
อยู่เดิน ว่างว่างเนี่ย
ตุซิดบ่ รถตุซิดซะอันนี้เนาะ
เออว่า ถามดู
ถามได้ อ๋อเพิ่นน้องไม้ก็สิแล้วแล้วนี่เนาะ แม่นละ ไวดีพี่น้องเกิดจ้า แป้นก็เพิ่นยืนอยู่ลุ่มคนเดียวเนาะ
เดี๋ยวน้องจ้อยก่อน
น้องจ้อยบ่ใช่คือเงียบแท้มีคนอยู่อยู่บ่เฮือนน้องจ้อยนี่ ฮะ
มีบ่มี
มีคนอยู่อยู่บ่
แต่ว่าเขานอนรับกันเลยชัก
ว่าแต่ว่าคนเขาเฮ็ดเวียกคือว่าลมเดี๋ยวนี้เขานอนเฉยจังเนาะ
<laughs> ก็ผมอุ่นช่วยช่วยเยอะเนาะไอ้นั่นเนาะ
ว่าแต่ว่าเขาเฮ็ดเวียกมาเบิ่งบ่ว่ารับบ่เกาะบ่แฮงอีก
คนก็
<laughs> โกนในพังพร้อมอีกคักเขาเฮ็ด
จ้อย จ้อยว่า
อ้าว
เข้าห้องน้ำแล้ว
เรียบร้อยบ่เห็นซ้ำเนาะ
จ้อยเข้าห้องน้ำแล้ว
โอ้ยบ่เห็นหัวหน้าจ้อยซ้ำ
อ๋อ จะลงชมบุรีเอาบ่อย
เห็นแต่ลูกเคย
ไม่เคยละ เป็นประตูประเภทได้สองห้องแล้ว
เนาะ โอ
ได้สองห้อง
้ ก่ออย่างนี้แล้วเรียบร้อยเนาะ
ร้อย
โอ้ก่อติดบ่เกาะบ่แก้วนี่แล้วเบิดพี่น้องเอ้ย คือว่ามามื้อนี้ยังบ่ทันแล้วอีกใช่ดอกเนาะ บ่ได้มามื้อเดียวพี่น้องเนาะ
เจน้ำหวานเลยเนาะ
โดย
เอาน้ำแข็งบ่
โดย วันนี้ นะหากระปั๊บห้องนอนบ่
ห้องนอนแล้ว
ห้องนอนแล้วเรียบร้อยเนาะ เลยพี่น้องเอ้ย ยันน้ำมาน้ำอีกบ่ได้มาเลยบ่บัดนี้เทเลยบัดนี้เนาะ
สีน้ำใส่เปียกเทเลย
โอ้
มามันก็ หามืออีกแล้วจะเข้ามาเหยียบได้
ท้ายละหามือเนาะอย่าเป็นทิศอีกไปจัก
นะ
เด้อไปก็เด้อ
โอ้ย โอ้นี่ก็ปรับเรียบร้อยแล้วเนาะ
ของอยู่
แต่ของคนไปทำธุระ
ของไปทำธุระ
<laughs> ทำธุระส่วนตัว
อุ่นได้อยู่เนาะลมพัดเนาะ
แมน บัดคอยฮู้บ่อนเปิดคลิปแล้วซิมารีเปิดคลิปอยู่พี่บาดนี้เนาะ
บ่ลมนี่
แม่ มันบังแน่ อยู่เฮือนน้องไม้นี่ก็อู้อู้คือกันได้นี่เนาะเฮือนน้องไม้นี่มัน
บ่ล้ม
บ่ล่มบ่ บ่ล่มแล้วคัน
ฟ้าไฟฟ้าเลย
<laughs> ใช่แล้วพี่น้องเนาะ ไวอยู่จ้ะ มื้อนี้ปรับดินเฮือนน้องจ้อยไว้พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นนี่น่าจะได้เทพอแก้วเนาะ
เทพื้น
มื้ออื่นเท ไผตั้งบอกแก้วหรือเจ้าบ่ตั้งพ่อแก้ว
น้องสลา
น้องสลา
สลา
โอ้คือว่าเจ้าตั้ง
เป็นบ่ได้
เป็นเบิดแหละ
เป็นไปแล้ว
โอ้ขอเฮียนเฮ็ดไปเนาะ ดีแล้วสัปนี้ เจ้าก็แบ่งเบาภาระไปอีกมีแต่ยื่นคุ้มบัดนี้เนาะ
แม่
นอกจากมันบ่คักบ่แน่จัง
บอก
บอกคือว่าลงมือเอง <laughs>
ลงมือบ่กล้านะ
ฮะ
ว่าบอกเขาบอกแค่ว่าบ่กล้าแล้วเขาเป็นมาแหละ อย่าแล้วอย่ามาใกล้แล้ว
จอย <laughs>
เฮ็ดก็ได้แล้วแล้วเนาะ
พอแห้งอย่างงี้เนาะ
แห้งเลย
เห็นเนาะ
เอ้ยยังบ่บอกอยู่
เพิ่นต้องถ่วยบ่
คุณนอนพักบ่
เอาโอ้ยขี้ฝุ่นเลยพี่น้องลมแห้งเฮาบ่อยากออกฮอดไปนอกเข้ามาอยู่ในเลย บ่เพราะว่าคันอยู่นอกเนี่ยมันลมแห้งบ่ได้ยินเสียงหนึ่งบ่ได้ยินเสียงสองนี่ขี้ฝุ่นพี่น้องเนาะ สามนี่ตัวเองนี่แล้วนี่แห้งฮักก็เซาไข่ ลุกแต่ไข่ใหม่ๆไปตากลมอีกพอแห้ง ไข่ขึ้นอีกนี่
เขาบอกอยู่
ผักยาวเลยไปจักบัด
เขาบอกให้นอนอยู่เด้อบัด
ฮักก็
นอนเด้อบ่
บ่บ่ได้นอนดึกนอนแจ้งอะไรของแม่นได้เนาะ <laughs> เฮาก็ลุกแต่ไข่เมื่อวานนี่ครับพี่น้องเนาะ วานนี่ก็ FC ถามบ่ได้ลงคลิปบ่วะ ลงจังได้วะลุกไปยังสิบ่ได้ <laughs> เบิ่ง หัวหน้าจ้อยยังบ่มาอยู่หัวหน้าเนาะ เสียงก็เริ่มเปลี่ยนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศมันเปลี่ยนตลอดเนาะ ปรับตรงนี้บัดนี้ ปูนเพิ่นหากระสั่งมาให้บ่บ่แก้วปูน โอ้ ปูนเพิ่นสั่งมาอีกจักซอบครับแก้ว
32หรือว่า
ซาวบ่ซาวคือ30
30
โอ้
เราก็มาที่ละ30
เอาแต่ปูนเขียวหมดเลยแล้วเนาะ
เดียวแล้วว่าไม่จะบวก
โอ้
ยังบวก
เทเด้ซะเทกับ
เขียว
เขียวเลย
เขียวเลย แต่ปูนแดงมันแพงแน่
โอ้ปูนแดงนี่แพงกว่าปูนเขียว โอ้เนี่ย พอบ่ลมมันหัดอยู่ในเฮือนยังลม เงียบแล้วบัดนี้เนาะเงียบเพื่อแล้วมีแต่ยูทูบเบอร์สิเพิ่นบ่ได้มาเนาะบ้านนี้บ่าวจิตก็มาบ่บ้านนี้
มา
ว่าอยู่จอบเบิ่งคลิปอ้าวบ่เวียงก็ยังบ่เห็นลงคลิปว่ามื้อนี้
แท้ๆมันไปสิโปนเนาะ
เห็นอยู่ตอนขี่รถสวนมาเห็นนั่นรถบ่าวต้ากับบ่าวแซนเพิ่น สงสัยเพิ่นมารวมตัวกันอยู่คิวรถไปจัก เห็นมันขี่ขึ้นมาทางตลาดพี่แหละ
มีรวมตัวกันยังไงไปพุ่น
แม่นยันรวมตัวกันอยู่คิวไปจัก
ไปซื้อเอาเครื่องบ่
โดยย่านแม่นอยู่ เห็นอยู่บนขี่ขึ้นมาตามหลังมันขึ้นมา
เอาไปแจก รอเบิ่งในคลิปเพิ่นเนาะ
โดย ขึ้นเบิด3 คันแล้วเนาะเจ้าขึ้นเบิด3ไปจักบ่าวต้าบ่าวแซนบ่าวจิต
ว่าบางที บ่จิตบ่ได้เอาขึ้นเด้
บ่าวจิตบ่ได้ขึ้นบ่รถเพิ่น
เพิ่นว่าเพิ่น ไปขึ้นทางคับแคบมันสูงนะ ชันแน่
แต่เพิ่นบ่กล้า
รถเพิ่นต่ำ
ต่ำคือกันแล้วบ่าวแซนก็ต่ำบ่าวต้าก็ต่ำ
ต่ำก็อันนี้ รถตา เก่งกว่า
เพิ่นว่าไงก็ยังบ่เซียนปานใดเนาะยังบ่เก่ง
แม่น
คนขับนะพี่น้องยังบ่เก่งปานใด <laughs> บ่แม่นว่ารถหยังใดเนาะ
ร ถเก่งเนาะ รถเก่งแล้วรถ
โดย เพิ่นไปกันจักคนเด้สาวขึ้น2คันหนึ่งเนาะ
หลายเถิดปฏิงานหมดแล้ว ทีมงานบ่แซนก็3 4บ่
โดย
ทีมงานบ่ตาเด้
ทีมงานเดียวกันหั่นล่ะว่าเพิ่นก็
บ่เซนบ่ตา
แต่ว่าเพิ่นแยกกันไปได้ช่วง
แยกกันไปเนาะ
บ้านให้ได้มาไปอันเวียกอยู่บ้านนี่เนาะ คะแนนรวมทีมงานก็หลายคนอยู่คือว่า
เดียว ว่าไปเดียวกับเจ้ากับตุชิตนี่แหละเนาะ
โดยแม่นแบบว่า
เจ้าก็ยังทีมงานเดียวแต่ว่าไปคนละทาง
แม่นแยกกันไปไปคนละเทื่อ
เนี่ย ไปคนละเทื่อมาทางเดียว
แม่น แม่น
เจ้าก็เดินไปได้จึงเอาคือตุชิตซะ
โอ้ยจักสิมีบุญวาสนาหรือบ่ซั่นนี่เนาะ <laughs> เฮาบ่กล้าเว้าดอกเรื่องนะ ค่ารถจักรนี่ก็ยังพอแห้งเลยขี่รถจักรนี่ก็ ขึ้นใส่น้ำมันนี่ก็
ก็ซื้อได้อยู่หรอยันมีน้ำมันใส่
<laughs>
ซื้อตลอดบ่มีน้ำมันใส่เว้นอีก
ซื้อมาจอดไว้ซื้อมาแยงไว้เมื่อใดมีน้ำมันแล้วก็ ขี่
ซื้อตีนไปก่อน
ซื้อแต่ละอย่าง บ่แฮงเนาะ
นี่รถกระบะไป
ใช่
จอด
กระบะใช่นะ
สี่ตีน
โอ้ยกระบะคอยาววีโก้ที่เพิ่นเอิ้นดีโว
ดีโว
ดีโวคอยาว
จะได้ก็ได้ ลงเป้าเล็กแล้วนี่ลงเป้าเล็กเรือนน้องจ้อย
เอาเสีย ลงไปแก่เอา
เดี๋ยวเพราะว่าเล็กสองก้อเพิ่นบ่ขึ้นมาส่งเลย
อ๋อ
เห็นสิ้นมาเลย
เนี่ยนะใส่รถเป็นเจ้าคันนะฮะคันขาวฮะ
อะไร
ใส่กระบะใส่ลังมันเลยเดี๋ยวแล้ว มาได้บ่รถคันน่ะ
บ่ได้นะ
มาได้บ่
เดินบ่ได้
อ๋อเรียนมาได้เนาะ
รถกระบะคันก่อน โอ้ยบ่ได้ดอกรถกระบะ
<laughs>
จับที่รถไฟเนาะ
ได้
จอดปะไว้บ่ปากบ่ตีงเลย ได้รถใหม่ ยืมรถเขาเพิ่นว่าเพิ่นรถเพิ่นเอง
ฮะ
คือคิด
รถเพิ่นเองติเพิ่นมีสองคันบ่
โอ้
เออ เราเป็นประธานบริษัทได้นะเนาะ
โอ้
เรายังบ่อยากเปิดโตซื่อ
เป็นถึงกันประธานบริษัท
<laughs>
โอ้ไปเองมาเลย
ให้ว่าแล้วบ่ อ๋อโธ่
อ๋อเปิดเพลงเลยเว้ย
โดย
เขาจะชอบร้องไว้คือต้นมันขึ้นเรือนนั่น
แน่นอน แต่ว่าไปเข้าไปป่ากินเนี่ยไปนั่งห้องเพลงกินเนี่ยบ่ได้แม่นดอกไปอื้อได้พี่น้องเนาะ เออ โอ้ใส่เสื้อใหม่อีกเว้ย เออได้อุ่นอยู่บ่
ได้กล้องยกกล้องเลย
เฮ้ยเอาแล้ว
ปั๊บ 500,000 ปั๊บ500,000
โอ้ โทษหลายๆโทษหลายๆเนาะ
ไป ไหน
ไปใช้บ่น่ะ
ฮะ
ไปใช้
เออเราไม่รับรอบ
คุณจะทวดจริงผมเด้อ
อืม จับสองคนอยู่นี่เนาะ
หลายจะไปเทียบตีนกันไปคุณว่า
เออ
เอ๊ะมาหลายแล้วเล่ามาอยู่บากินี่จมเงาอยู่สองคน
ส่วนคนหนึ่งตักคนหนึ่ง
ยังไงนี่
เสื้อน้องจ้อยบ่นะ เออว่าอยู่เสื้อเพิ่นตัวหนึ่งไปใช้ว่ะเพิ่นจมหาอยู่มื้อน่ะ โอ้อยู่ดีซะเนาะ โอ้ยบ่าวสงรักกัน เอามาทมไว้อยู่นี่อันนี้
เจอแล้วของดีน้องเจ้า
เสื้อ เสื้อตัวหักตัวแพงเราเด้นี่เนาะ
น่านะเจอแล้วของดีเจ้า
เอาแม่น้องจ้อย เอาไปซักไว้
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาว่า
เนี่ย
มีแต่เงินห้างอายะอยู่โอ้
เออ
ย
ใจหาลูกค่อยเจ้าฮะ
ของ ของน้องจ้อยของเราปันกันเด้อปันกันเด้อโอ้ยน้องจ้อยบ่ให้ได้ของเราอ่ะ
<laughs> มาเจอเงินเนาะ
เออ
เปิดขึ้นมาเรามีแต่เงินมีแต่คำพอแห้งอีก
ของเนาะ เงิ นห้างเนาะเงินกีบเก่าขยะอยู่ว่า
เออ สิว่าตีกันอีกพอแห้งเนาะ
เราจะมาปิดบังเลยสี่คนเนาะ
โดย
ยิ่งเกิดวิ่งเบา
<laughs>
สี่คนเลยแล้วเนาะ
ว างแผนเลย
เออ
เอาไปเห็นเลย
วางแผนเลยนี่เนาะ
เลยทั้งหลัดเลยทั้งหลัดแล้ว
ไปทางลัดเลยเพื่อนนี่น้องจ้อยบ่อยู่เลยนี่เนาะ
เลยทั้งหลักเลย เลย
ไปอยู่อันคฤหาสน์เลยปะจ๊ะ
ไปอยู่กระตูบนั่นเราคืออยู่กระตูบ
อืม อืม ຄ່ອຍປັບໄປ.
ສ່ວນອອກແລ້ວກໍຊິສ່ວນເຂົ້າ.
ເທແລ້ວກໍເຮັດຫຍັງຕໍ່ໄປບັດນີ້ພໍ່ແກ້ວ?
ໂບກ.
ເທແລ້ວກໍໂບກເລີຍ.
ໂບກ. ອໍ ແລ້ວກໍສາບ.
ຮະ ອັນດຽວກັນລະວ່າໂບກກັບສາບ.
ໂບກກັບສາບອັນດຽວກັນບໍ່?
ເອີ ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນແລ້ວ.
ທາງໃນໂບກ ທາງນອກສາບ.
ໂອ້
ເນາະ.
ຈັກມື້ເຈົ້າໂບກນີ້ຈະ
ຮະ?
ພະນັນຈັກມື້?
ຍັງພະນັນອີກແຫຼະ.
ພະນັນອີກແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ສ່ວນແຕ່ພະນັນເນາະ. ຂ້ອຍກິນບໍ່ໄດ້ເດ້ແນວເຢັນ. ຂ້ອຍບໍ່ກິນໄດ້ແນວເຢັນເນາະ.
ກິນຮ້ອນ.
ເອີ
ກິນຫຍັງ?
ກິນອັນໝູກະທອກກະທະ ຜູ້ໃດພະນັນບາດນີ້. <laughs> ພະນັນຫຍັງແຫຼະ? ພະນັນໝູກະທະບໍ່?
ໝູກະທະເນາະ ໃຊ່.
<laughs> ເພິ່ນວ່າຈັກມື້ ເຈົ້າວ່າຈັກມື້ ເອົາ ໃຫ້ເຈົ້າໄລ່ກ່ອນເອົາ.
ເຈົ້າກ່ອນແຫຼະ.
ອ້າວ ເຈົ້າເປັນຫົວໜ້າເນາະ. ເອີ
ເຈົ້າກ່ອນ.
ເຮົາ ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ ຂ້ອຍຫາ ໃຫ້ເຈົ້າເວົ້າກ່ອນວ່າມາຈັກມື້. ຮະ?
ທາງນອກບໍ່?
ອ້າວ ແລ້ວເລີຍ ແລ້ວທາງນອກທາງໃນສາບນີ້
ແລ້ວນະ.
ເອີ ເຈົ້າວ່າຈັກມື້?
ເອີ ກ່ອນ. ໂອ້ ຫຼາຍຫ້ອງເລີຍ.
ຫຼາຍຫ້ອງກໍໃຊ້ສອງຫ້ອງ.
ສອງຫ້ອງກໍໄດ້ມາຖ່າຍ ແຕ່ທາງນອກຢູ່
ໄລ່ເອົາ ຄິດເບິ່ງເອົາ.
ບໍ່ຈັກ.
ອ້າວ ເພິ່ນຊິລົງເນາະ. ໂອ້ຍ ກໍໄດ້ວ່າເພິ່ນຍັງຄິດໄລ່ຄັກແນ່ແລ້ວຊະດອກ. ໂອ້ຍ ຈັນຈະມາຖ້າ
ລາວກໍຄິດໄດ້ແຕ່ຢ່າງດຽວແຫຼະ.
ເພິ່ນກ້ອຍປູນແຫຼະ ພໍຮູ້ຢູ່ຕິ.
ໂອ້
ປູນຊິເບິດຈັກຊອບມາ ເຈົ້າວ່າສາມນີ້ເນາະ.
ໂອ້
ໂອ້ຍ ຄິດວ່າເພິ່ນຮູ້ໄດ໋ ມັນຊິພະນັນນີ້ເນາະ. ເຈົ້າວ່າຈັກມື້ຊະພໍ່ແກ້ວ? ກະວ່າ
ຫ້າມື້
ບໍ່ເກີນຫ້າມື້.
ເອົາໄປ
ຫ້າມື້ແລ້ວ
ຮອດບໍ່ຫາ? ກະວ່າທາງໃນມັນມີຫຼັກຖານດີ
ທາງໃນທາງນອກຫ້າມື້
ແລ້ວເບິດເລີຍເນາະ.
ທາງໃນທາງນອກຫ້າມື້ ໂອ້ ນອນເລີຍເຮົາ.
ແລະຈັກໜ້ອຍລາວເຮັດຄືເຮືອນນ້ອງຖ້ວຍທອງ ລາວວ່າມື້ດຽວແລ້ວ ລາວວ່າຂຸດຂຸມ ບໍ່ແລ້ວກັນ ອັນນັ້ນແຫຼະເນາະ ເອົາມາເບິດເຮືອນ <laughs> ບໍ່ຈັກລູກບໍ່ຈັກເມຍ ເອົາມາເບິດ. ເອີ ຂ້ອຍກໍໄດ້ວ່າຊິມີແຕ່ສ່ຳນີ້ເຮີ້ຍ. ເອີ ຄັນຂ້ອຍລົງມານະ ພໍແຮງເສຍເພິ່ນ.
ເອີ
ຄືວ່າມີແຕ່ອັນນັ້ນຊະດອກ.
ອັນນີ້ໄດ້ການລົງບໍ່ ຫາມື້
ຈັກແລ້ວ ຈັກໜ້ອຍເຈົ້າເອົາມາເບິດຕະກູນນີ້ພໍແຮງແນ່ເນາະ. ບໍ່ຕ້ອງຫາມື້ບັດນີ້ເນາະ ຕາຍອີກ. ບໍ່ກ້າແລ້ວ ບໍ່ກ້າພະນັນແລ້ວ.
ເວົ້າເພື່ອຊາດໄດ້ຫາ ໄວ້ທີ່ສອງມື້
ໄປທີ່ສອງມື້ ສອງມື້ ອັນນີ້ຄືກໍຢ້ານລາວຊິອັນ ເອົາມາເບິດຕະກູນຄືເວົ້າບໍ່ຈັກ ອັນນີ້ເອົາມາລຸມໃສ່ບາດດຽວເລີຍບໍ່ຈັກ.
<laughs> เฮือนน้องไม้จักคน เฮือนน้องไม้
ห้าคน
เฮือนน้องไม้ห้าคน มีแต่ช่างใหญ่เบิด
ช่างใหญ่เบิด.
อ๋อ คันเข้ามาเฮือนน้องจ้อยนี่ คนละผานี่
มื้อเดียวเนาะ
ห้าผาเนาะ
มื้อเดียวจบเລີຍ. ຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ພຸ້ນນະ ສອງ ສີ່ ຫົກຄົນຢູ່ພຸ້ນ ນັບເບິດ.
ເອົ້າ ສົມມຸດເຮືອນນ້ອງຈ້ອຍນີ້ ສົມມຸດວ່າຊ່າງໃຫຍ່ຫ້າคนນີ້ ຕອນເຊົ້ານີ້ຄົນລະຜາ ຕອນແລງອີກຄົນລະຜາ 10 ຜາ.
10 ຜາ. ແລ້ວເລີຍມື້ດຽວ.
ຢ້ານມື້ໜຶ່ງສອງມື້.
ເອົາມາລວມກັນມື້ດຽວແລ້ວ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເອົາມາຂຶ້ນແລ້ວໄວແລ້ວເນາະ.
ເອົາໃຫ້ເອົາມາເລີຍບໍ່? ແລ້ວໃຫ້ເອົາມາເລີຍ ແລ້ວໄວ.
ມີກໍຜູ້ຍິງ
ຜູ້ຍິງກໍມີອີກ.
ກໍ
ອໍ ພິລຶກອີ່ຫຼີເນາະ.
ເນາະ.
ຍອມແລ້ວເຮົາບັດນີ້.
ກໍບອກກໍເປັນເອງເນາະ.
ເບິ່ງຈັກໜ້ອຍພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ. ກຳມະກອນເພິ່ນຫຼາຍອີ່ຫຼີ. ເອົາ ເບິ່ງທາງຫົວໜ້າຈ້ອຍບັດນີ້. ປັບ ປັບ ຄັບ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄລິບນີ້ກະເບິ່ງ ພາພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງທາງນອກກັນບັດນີ້ເນາະ. ມີຫຍັງຫຼາຍ ພີ່ນ້ອງ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ทางน้องจ้อย สำหรับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทางนอกอันนี้กันเนาะ
เทมันแล้ว มันเทมัน ตอนนั้นเด้
เทมันเยอะเลย ไล่มา มาเลย
ก็แล้ว พี่น้องเอ้ย ถือว่าไวอยู่เนาะ มื้ออื่นเพิ่นเทพื้น ฟังเบิ่งว่าเทพื้นอยู่ที่จักมื้อพี่น้องเนาะ สองมื้อแล้วบ่ คือว่ามื้อหนึ่ง แนวว่าหลายคนบ่ลุมใส่นี่ก็คราวเดียวดอกเทพื้นนี่ก็พี่น้องเนาะ เอา โอเคเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตเฮือนน้องจ้อยพี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ พลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปน้องใจจนต้นจนจบ ฝากไว้พี่น้องเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ โดยสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดี.